ครับ สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับชายบ้านนานะครับ เช่นเคยนะครับ ผมวันนี้ก็มาอยู่กับทีมงานนะครับ ทีมงานโทรหนึ่งนะครับ ทีมงานเสียติ้นครับ ก็มาดูอาจารย์ชูนะครับ อาจารย์ชูครับ ขุดสระนะครับ ก็นี่แหละครับพอดีไม่ได้มาสองวันนะ ก็วันนี้ก็เลยมานะครับ ก็เลยดูว่าเขาขุดไปยังไงมายังไงนะครับ ก็ดูสิครับ ก็ขุดใส่ดำนะครับ ขุดวิ่งนั่นนะครับผมก็วิ่งไปลงตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ ก็เลยอืมครับใส่สี่สี่พุงกีห้าพุงกีก็ออกตัวได้แล้วนะครับ กับรถแรงๆนะครับ เสียงลั่นๆนะครับ ขึ้นบ่อนะครับเจ้ามะนาวครับของดินด่วนครับ เสียงลั่นนะครับ โอ้โหเรามาดูบรรยากาศนะครับ รอบสระครับวันนี้อากาศร้อนนะครับ อากาศร้อนมากดูสิครับ รูปสระมุมสระครับ แต่ยังไม่เป็นรูปสระนะครับ ไม่รู้จะขุดแบบไหนไปแบบไหนนะครับผมนี่ก็ดูครับ เราก็ค่อยดูต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนนี่ครับ เออครับ ก็ นี่นะครับ ไปโอ้ ครับ เนี่ยตักดินขายมันสบายอย่างนี้แล้วครับรถใหญ่ครับ แล้วก็ไปกันหมดก็ได้พักแขนนะครับแต่ถ้าทำงาน แบบชั่วโมงหรืองานแบบขุดเนี่ยโอ้เหนื่อยครับ ไม่ได้หยุดแล้วครับ สบายเลยครับอาจารย์ชูครับ ก็ ตักดินขายนะครับ กว่ารถจะไปกว่ารถจะมานะครับ ก็วิ่งก็ประมาณกิโลหนึ่งแหละครับผมก็ ไป ตรงนี้โอ้ถ้าขุดเจอดินกาแบบน้ำใสกิ๊กเป็นเขียวมรกตเลยแหละครับน้ำ ก็คือขุดไม่ได้ขนาดนะครับถ้าขุดให้ลึกนี่ น้ำใสแล้วก็ใช้แบบ ถ้าไม่มียงไม่มี ยาอะไรก็จะใช้ดื่มกินได้เลยแหละครับ ขุดลึกๆไปนะสระลูกนี้ รถหมอตาลนี่ ดีเหลือเกิน มีตุ๊กตานั่งหน้ารถตลอด คนนั่งก็นั่งได้ทั้งวันนะครับ สุดยอดจริงๆรถหมอตาลนี่ ผมก็หาผมก็พูดไปทั่วพูดไปแซวเขาไปทั่วงั้นแหละ ครับ สอง สองบังกี สามบังกีครับ สอง สาม โอ้สี่บังกีครับอ้าวเบอร์สี่ยังไม่พอเอาห้าครับ อ๋อ ห้าไป นี่ครับห้าบังกีครับ เรามาดูหมอตาลนะครับ อืม ปืน ขึ้นบ่อแบบสบายๆนะครับ เครื่องสองสี่ศูนย์นะครับมิตซูสองสี่ศูนย์เทอร์โบนะครับ โอ้โห สบายๆครับไม่ต้องเร่งเครื่องเท่าไหร่ โอ้โห ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับผม